สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ แล้วก็มีหลายตำแหน่งด้วยค่ะของบริษัทสินชัยเพรส สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำกัดนะคะ โรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอบางเสาธงค่ะ ซอยวัดศรีวารีน้อย เพื่อนๆที่อยู่สมุทรปราการ มาลองฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทสินชัยเพรส สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต พนักงานควบคุมเครื่องจักร เจ้าหน้าที่เตรียมเพลาแล้วก็แบบปั๊มนะคะ รับทั้งหมด สิบ อัตราค่ะ แบ่งเป็นพนักงานฝ่ายผลิต หก อัตรา พนักงานควบคุมเครื่องจักร สาม อัตรา เจ้าหน้าที่เตรียมเพลาและแบบปั๊ม หนึ่ง อัตรานะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศชาย อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบสอง ปี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่นะคะ ไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็ได้ค่ะ โดยสวัสดิการที่ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับนะคะ มีเบี้ยขยันค่ะ ชุดยูนิฟอร์ม โบนัสประจำปี โอ ที งานเลี้ยงประจำปี ของขวัญวันเกิดพนักงาน ปรับเงินเดือนประจำปีค่ะ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปี สมัครพร้อมสัมภาษณ์ทันทีเลยนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถสมัครได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น เตรียมเอกสารหลักฐานการสมัครให้พร้อมนะคะ แล้วก็ไปที่บริษัทได้เลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ถึง ห้า นะคะ ต่อ สองศูนย์เก้า ค่ะ แผนกบุคคลค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ